นายกรัฐมนตรีแถลงยืนยันไทยไม่ใช่ฝ่ายเริ่มความรุนแรงพร้อมกับเดินหน้าปกป้องอธิปไตยอย่างมีเหตุมีผลพร้อมกับสั่งดูแลประชาชนชายแดนเต็มที่นะคะขณะที่กระทรวงกลาโหมและกระทรวงการต่างประเทศเองก็ชี้แจงนานาชาติตามข้อเท็จจริงของสถานการณ์ค่ะ จากสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชานายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้แถลงผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยยืนยันว่าประเทศไทยไม่เคยเป็นฝ่ายริเริ่มหรือกระทำการลุกรานแต่จะไม่ยอมให้มีการล่วงละเมิดอธิปไตยของชาติโดยรัฐบาลจะดำเนินการทุกอย่างด้วยความมีเหตุมีผลรอบคอบและยึดหลักสันติภาพความมั่นคงและมนุษยธรรมเป็นสำคัญ นายกรัฐมนตรีระบุว่าประเทศไทยจะปฏิบัติการทางทหารตามความจำเป็นและตามเงื่อนไขของสถานการณ์เพื่อรักษาความมั่นคงของประเทศและดูแลความปลอดภัยของประชาชนพร้อมขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในรัฐบาลและศักยภาพของกองทัพไทยทั้งยังได้มีการสั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดชายแดนทั้งเจ็ดจังหวัดดูแลประชาชนในศูนย์อพยพอย่างดีที่สุดโดยกำชับให้การเบิกจ่ายงบประมาณเพื่อจัดหาอาหารยาและสิ่งของจำเป็นต้องไม่เกิดการขาดแคลนทางด้านของพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้มีการออกถ้อยแถลงย้ำว่าไทยจำเป็นต้องใช้สิทธิ์ในการป้องกันตนเองอย่างเต็มรูปแบบตามกฎหมายระหว่างประเทศเพื่อคุ้มครองแผ่นดินไทยชีวิตทหารและความปลอดภัยของประชาชนทุกคน ขณะเดียวกันกระทรวงการต่างประเทศได้เชิญคณะทูตานุทูตจาก ห้าสิบแปด ประเทศรวมถึงองค์กรระหว่างประเทศอีกสององค์กรรวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบสาม คนเข้ารับฟังการชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเน้นย้ำถึงพฤติการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและถ้อยแถลงร่วมของกัมพูชาพร้อมกับระบุว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อนทำให้ไทยจำเป็นต้องตอบโต้เพื่อป้องกันตนเองและรักษาอธิปไตยตามหลักสากลและกฎการใช้กำลังระหว่างประเทศ สถานการณ์ดังกล่าวส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยได้รับผลกระทบอย่างกว้างขวางโรงพยาบาลหลายแห่งต้องปรับการให้บริการโรงเรียนบางแห่งจำเป็นต้องปิดการเรียนการสอนและมีประชาชนเกือบ สี่แสน คนต้องอพยพเข้าสู่ศูนย์พักพิงชั่วคราว